ยาสีฟันตัวนี้ปีครึ่ง 18 เดือนกับการคิดค้นกับการที่แก้จนโรงงานไม่รับผลิต <laughs> เป็นอะไรที่ ใครที่อยู่กับครูมา3 ปีจะเคยได้ตัว test นะคะหลอดเล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋ม ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดี แต่ครูยังไม่โอเค เพราะครูมีมากกว่าที่ครูคิด ยาสีฟันธรรมดาไปซื้อในเซเว่นก็ได้นะคะยาสีฟันธรรมดาสั่งซื้อผ่านได้หมดค่ะคุณอยากใช้ซื้อตรงไหนได้หมดเลยสำหรับครูถ้าธรรมดาครูไม่ทำสมบัติพิเศษก็คือ คุณเคยไหมครูเคยสงสัย ที่มีโฆษณาออกมาว่ายาสีฟันนอนแล้วน้ำลายไม่บูดตื่นขึ้นมายิ้มหากันฮ่าฮ่าฮ่าแล้วกลิ่นไม่เหม็นครูลองแล้วมันไม่ใช่ แบบไม่ใช่ไม่ลองนะคะก็ลองลองตลอดมีติดกระเป๋าตลอดนะคะมันไม่จริงอะสำหรับครูอะ เขาใช้กันแบบไหนวะที่ตื่นมาฮ่าฮ่าฮ่าแล้วไม่เหม็นน่ะ คือมนุษย์เนี่ยนอนไปเนี่ยแบคทีเรียเนี่ยบางคนนะคะ กินอาหารไปแปรงฟันก็จริงแต่มันมีอาหารติดซอกฟันบางคนนะคะแปรงก็จริงแต่ตามกระพุ้งแก้มตามลิ้นตามข้างล่างตามข้างบนคุณไม่เคยแปรง บางคนแปรงแต่ไม่เคยที่จะทำความสะอาดกระพุ้งแก้มมันมีไขมันไขน้ำมันติดตรงกระพุ้งแก้มครูอะค่ะมีความคาใจในสิ่งเหล่านี้มาก ปีครึ่งจริงๆนะคะในการหาในการคิดค้นว่าเพราะอะไรทำไมครูจึงได้คำตอบจากหมอผู้เชี่ยวชาญด้านฟันนะคะที่เพราะเขาเข้าใจกลไกการฆ่าเชื้อแบคทีเรียเขาเข้าใจกลไกของปากที่เวลานอนแล้วทำไมเหม็น ครูอะค่ะกว่าจะได้สูตรนี้ ครูต้องการให้คนนะคะเห็นผลลัพธ์แล้วตอบครูให้ได้แล้วตอบได้เหมือนเหมือนกัน ยาสีฟันตัวนี้ต่างจากคนอื่นตรงที่ว่ามันจะมีตัวที่เป็นน้ำยาบ้วนปากอยู่ในยาสีฟันนะคะ เป็นน้ำยาบ้วนปากที่ไม่ใช่เคมีอย่างแน่นอน อยู่ในยาสีฟัน เวลาคุณแปรงฟันใช้แค่เท่าเม็ดถั่วเขียวแปรงเข้าไปนะคะแล้วให้แปรงกระพุ้งแก้มให้แปรงกระพุ้งแก้มให้แปรงลิ้น หลังจากนั้น ตอนที่คุณบ้วนทิ้งก่อนที่คุณจะบ้วนน้ำแรกให้คุณกลั้วปากทิ้งไว้สักพักหนึ่ง กลั้วกันเป็นไหมคะ เพราะในยาสีฟันมีสมุนไพรที่ช่วยเรื่องของน้ำยาบ้วนปากได้อย่าง 100% แต่การที่มันมีน้ำยาบ้วนปากตัวนี้มันจะสามารถทำลายแบคทีเรียที่อยู่ในช่องปาก สิ่งที่คุณจะเจอสิ่งที่สองนอกจากใยสำลีนะคะเหมือนนะคะเหมือนเฉยๆแต่มันไม่ใช่นะคะมันก็คือการก่อตัวของแบคทีเรียค่ะ คุณจะรู้เลยว่าแปรงไปนิดนึงมันจะเหมือนมีเสมหะค่ะจะออกมาด้วย นั่นแหละค่ะเชื้อที่มันพร้อมที่จะออกไปที่มันเกาะอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันตามเศษอาหารที่เรากินเพราะฉะนั้นค่ะตัวนี้มันจะมีสมุนไพรที่ช่วยในการขับออกมา3ค่ะสำหรับคนที่มีหินปูน แม่เจ้าอันนี้มันก็ perfect ใครที่มีหินปูนมีปัญหาที่จะต้องไปขูดหินปูนบ่อยๆหรือมีปัญหาว่าแปรงยังไงหินปูนไม่เคยหลุดเลยแล้วเป็นคนที่มีหินปูนง่ายมากๆครูท้าพิสูจน์3 เดือน เพราะครูให้คนที่เขามีปัญหาหินปูนที่ต้องไปขูดบ่อยๆที่ไปหาหมอเป็นประจำทดลองใช้มาแล้วคุณจะได้การตอบโจทย์3สิ่งนี้คือจบแล้วค่ะไม่เสียวฟัน เรื่องหินปูนเรื่องกลิ่นปากเรื่องฆ่าเชื้อแบคทีเรียแค่นี้จบแล้วค่ะเรื่องฟันน่ะส่วนในเรื่องของฟันขาวไม่ต้องกลัวค่ะครูมีสมุนไพร1ตัวที่อยู่ในนั้นที่เป็นตัวที่โดดเด่นที่สุดช่วยในเรื่องฟันขาวเพราะสมุนไพรตัวนี้ใครก็รู้จักช่วยในเรื่องการขัดฟันอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องทำให้ฟันสึกกร่อน ใครที่ปวดฟันนะคะแตะเข้าไว้แล้วอมเข้าไว้ค่ะแป๊บเดียวค่ะแบคทีเรียตายหายปวดฟัน หลังจากที่คุณได้ใช้แล้วคุณเริ่มพิจารณาตั้งแต่วันแรกว่าคุณได้อะไรรสชาติเป็นยังไงพอตื่นเช้ามาเป็นอย่างที่ครูบอกไหมน้ำลายไม่บูดแล้วเวลาแปรงฟันน่ะมีเสลดออกมาเพราะมันฆ่าแบคทีเรียตายคาคอแล้วมันก็เอาออกมานะคะอะไรที่เป็นส่วนเกินร่างกายเราจะไม่รับเข้าเป็นเรื่องปกตินะคะแล้วอย่างที่ครูบอกตัวนี้มันมีน้ำยาบ้วนปากอยู่ด้วยวันนี้ใช้วิจัยมาแล้วค่ะว่าใช้ได้เป็น 100% นะคะ ปลอดภัยนะคะเด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีใช้แค่วันละเม็ดถั่วเขียว นะคะแล้วคุณค่อยมาบอกครูว่า ตื่นเช้ามาปุ๊บมันจะมีผงเหมือนสำลีนิดๆบางคนไม่มีไม่เป็นไรนะคะนั่นหมายความว่าคุณแปรงฟันได้โอเคคุณกินอาหารไม่มีตกค้างมากอยู่แล้วไม่เป็นไรแต่บางคนจะมีเหมือนสำลีเล็กๆนะคะแล้วก็ให้แปรงนะคะกระพุ้งแก้มแปรงลิ้นให้สะอาดแล้วก็บ้วนบ้วนบ้วนเหมือนบ้วนน้ำยาบ้วนปากค่ะใส่น้ำเข้าไปแล้วก็บ้วนเหมือนน้ำยาบ้วนปากทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยบ้วนทิ้ง นะคะ